นี่เป็นกิ้งก่าหัวสีฟ้านะครับ ที่ได้รับจากงูเขียว เขา กรง แข็งแรง ต้นไม้เริ่มหัก แล้วก็แข็งแรงก็จะปล่อย คืนสู่ธรรมชาติต่อไป เดี๋ยวเอาน้ำให้เขากินก่อน เดี๋ยวค่อยปล่อย น้องเขาเริ่มจะแข็งแรงแล้ว สีเริ่มจะเปลี่ยนเป็น สีฟ้าอีกแล้วนะครับ ตอน น้องเขามาหาที่แรกมันจะเป็นสี ซีดๆนะครับ ซึมๆ มาขึ้นไปบนต้นไม้นะ เพราะผมเคยช่วยชีวิตเขาจากงูเขียว ที่รัดเขา ทีหนึ่งแล้ว เขาเลยมาหาผมอีก ไปลูกไป บายบายไปลูกไปบายบายบาย ไปลูกไป ขึ้นไปเลย จะมีตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ วันที่เขาตกจากต้นไม้มีงูเขียวรัด ผมก็ใช้ไม้ตี ไล่งูเขียวออก แล้วก็ เขาก็วิ่งขึ้นต้นไม้ เมื่อวานนี้เพิ่น เขาลงมาหานะครับซึมๆก็เลยใส่ถุงมือแล้วก็จับ แล้วก็พักไปที่กรงแล้วก็เอาน้ำให้กินนะครับเอาอาหารให้กิน นี่ก็แข็งแรงแล้ว ไปลูกไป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  ขึ้นไปเลย ครับเขาก็ยังมองอยู่ กิ้งก่าหัวสีฟ้านี่มันจะอยู่บนต้นไม้สูงเท่านั้นครับไม่จะไปลงมาข้างล่าง